สวัสดีครับ สวัสดี FC และลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ ผลสายขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวเจ้าตัวขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตัวด้านหลังผมตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น 4 ประตู XLT ของเรานั่นเองครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ หมดแล้วหมดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้ครับ จะเป็น 4 ประตู XLT เกียร์แมนนวลครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้จะมีความคุ้มค่าในโปรโมชั่นแค่ไหน เปิดตัวมาด้วยราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับ ตัวนี้เหลือ 3 คันสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว XLT เกียร์แมนนวลตัวนี้นะครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยว่าตัวนี้จะเป็นอย่างไรครับ รับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัวด้านหลังผมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น 4 ประตู XLT เกียร์แมนนวลครับ ตัวนี้เปิดตัวมาด้วยราคา 904,000 บาทนะครับ ก็ออปชั่นก็ผมจัดเต็มให้เลยเป็นส่วนลด 90,000 บาทครับ โปรโมชั่นจัดเต็มให้จริงๆครับ แล้วก็มีฟรีชุดแต่งรอบคันให้กับลูกค้าเลยนะฮะ ตัวนี้นี่เหลือ 3 คันสุดท้ายแล้วสำหรับเจ้าตัว XLT เกียร์แมนนวลตัวนี้ครับ ตัวเครื่องยนต์มาด้วยกำลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเลยนะฮะ ให้กำลังแรงม้าที่ 170 แรงม้าครับ แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรนะครับ มันจะทำงานควบคู่กับตัวเกียร์ 6 สปีดได้ดีมากๆเลยครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นพวงมาลัย e-pass แล้วก็ระบบเบรก ABS พร้อมตัวกระจายแรงเบรก EBD ด้วยเลยนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยครับ ก็นอกเหนือจากนี้จะมีตัวระบบถุงลมนิรภัยกับลูกค้า รอบคันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว XLT ตัวนี้ครับ เอาละครับ ผมก็เกริ่นตัวรถมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าความคุ้มค่าของเจ้าตัวนี้มีอย่างไรบ้าง แล้วก็มีออปชันอย่างไรบ้างครับ รับชมกันเลยครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตเริ่มต้นจากเจ้าตัวชุดหน้าก่อนเลยนะครับ ชุดหน้าจะเป็นการเปลี่ยนกระจังหน้าทั้งชุดเลยนะครับ เป็นการเลือกตัวหนังสือ FORD ตามที่ท่านชอบได้ด้วยครับ ตัวนี้ผมแถมเพิ่มให้เป็นตัวไฟสิวสีขาว ตลอดแบบนี้เลยครับ กระจังเนี่ยยกของเดิมเปลี่ยนออกเลยนะฮะ ของเดิมผมก็คืนกลับให้ลูกค้าด้วยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้า LED ด้วยครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว Matrix นะฮะ แล้วก็มาพร้อมตัวไฟ Daytime Running Light ด้วยเลยครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยว่ารุ่นนี้เลิกผลิตแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว XLT ครับ ก็จะผลิตเป็นรุ่น XLS แทนแล้วนะครับ ตัวนี้ข้างในเป็นตัวเม็ด LED ด้วยเลยนะครับ ส่องสว่างได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็สังเกตตรงตัวหนังสือ FORD ในตัวชุดแต่งนะครับ จะเป็นการยิงทรายเลยนะครับ เป็นการยิงทรายสีดำหล่อมากๆเลยครับ ก็ให้มิติเป็นตัว E ด้านข้างด้วยนะครับสองฝั่งเลยฮะ ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวไฟตัดหมอกทรง C clamp เหมือนตัวไฟหน้าเลยนะฮะ ไฟหน้าก็จะเป็นตัวทรง C clamp เหมือนกันครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นเบ้าสีดำด้านพร้อมตัวโคมโครเมียมตัว C นะฮะ หล่อมากๆเลยนะครับตัวนี้ ส่วนกันชนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ตรงกลางจะเป็น ร่องระบายอากาศตัวหม้อน้ำนะครับ ก็มาพร้อมตัวห่วงอเนกประสงค์ด้านล่าง 1 จุดด้วยเลยครับ ครับตัวนี้ก็แต่งเรียบๆครับ จริงๆลูกค้าเนี่ย ต้องการตัวรถเดิมๆครับ แต่ว่าผมแถมเพิ่มชุดแต่ง กระจังหน้าพร้อมตัวชุดครอบไฟหน้าไฟท้ายแล้วก็เบ้ามือกับลูกค้าเป็นของแถมเพิ่มเติมนะครับท่านนี้เป็น FC จากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ลูกค้าท่านนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่าด้านข้างจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับด้านข้างเจ้าตัวนี้ขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวซุ้มล้อ 3 นิ้วสีดำด้านก่อนเลยครับ ซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นตัวติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวซุ้มล้อมันจะ เจาะตัวรถมาแล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องติดตั้งใดๆแล้วฮะติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้เป็นตัวล้อเดิมขอบ 17 ได้เลยครับ เป็นล้อแม็กอลลอยขอบ 17 นะครับ ส่วนยางจะเป็น Bridgestone ส่วนยางจะเป็นตัว Bridgestone Duckler ครับ เป็นยาง HT นะฮะ สเปคยางเนี่ยตัวนี้เดิมๆให้มาที่ตัว 2 25570 R17 นะครับตัวนี้ นะฮะตัวสเปคยางตัวนี้ ยางเดิมๆก็วิ่งได้นุ่มเรียบ สบายมากๆเลยครับ ส่วนด้านบนจะเป็นตัวสกู๊ปสีดำด้านสลับสีโครเมียมนะครับ เพิ่มมิติด้านข้างนะครับความหล่อให้กับตัวรถคันนี้อีกแบบหนึ่งครับ ตัวกระจกข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมตัวไฟเลี้ยวด้วยเลยฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวกันสาดประตูครับ ผมแถมเพิ่มกับทางลูกค้าทั้ง 4 บานเลยนะฮะ ตัวนี้ไม่ได้คิดตังค์เพิ่มเลยแถมฟรีกับลูกค้าเลยนะครับ ตัวฟิล์มจะเป็นฟิล์มเซรามิกบานหน้า 60 บานหน้า 60%รอบคัน 80%นะครับ มันจะให้มิติความเป็นส่วนตัวในห้องโดยสารเป็นอย่างมากเลยครับ แล้วก็มองเข้าไปด้านนอกเนี่ยแทบไม่เห็นด้านในเลยนะฮะ แต่ว่าพอเราขับขี่มองจากด้านในออกมาเนี่ยเหมือนไม่ติดฟิล์มเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนขับส่งที่บุรีรัมย์ให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวมือจับจะเป็นระบบ keyless นะครับ ก็กุญแจอยู่ในระยะ 1 ฟุตนะครับ สามารถจะ เปิดล็อกที่ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ล็อกรถที่ตัวนิ้วโป้งผมตามนี้ได้เลยนะครับ ผมแถมเพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับสีดำด้านพร้อมโลโก้ Ranger สีแดงนะครับ ก็ให้ทั้งตัว 4 ประตูเลยครับ ส่วนด้านล่างจะเป็นตัวบันไดข้างสีดำด้านจากโรงงานนะครับ ท่านใดไม่ชอบบันไดข้างแบบนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นบันไดข้างออฟโรดได้ครับ ตัวนี้ไม่ได้แต่งเยอะมากครับ แต่งสบายๆครับ เรียบๆลูกค้าท่านนี้ครับ ก็ตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันแถมเพิ่มของลูกค้านะฮะ เป็นตีโลโก้ Ranger สีแดงด้วยเลยครับ แล้วก็ในรุ่น XLT นะฮะจะมีตัวเหยียบบันไดข้างเหยียบขึ้นด้านข้างด้วยเลยครับ ก็เพิ่มความอเนกประสงค์ในการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวฝาท้ายครับฝาท้ายเนี่ยได้ไฟท้ายเป็นตัว multi-reflector นะฮะ แถมเพิ่มเป็นตัวไฟ แถมเพิ่มเป็นตัวชุดครอบดำด้านหล่อๆแบบนี้ด้วยเลยครับ ตีตา โลโก้ด้วยเลยนะฮะ Use for Ranger ครับตัวนี้ ส่วนตัวฝาท้ายก็จะมาพร้อมตัวกล้องมองหลังด้วยเลยครับ ตัวมือจับจะเป็นสีดำด้านมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ โลโก้ Ford เนี่ยมีตัวกล้องมองหลังติดตั้งมาจากโรงงานด้วยแล้วครับ มันจะไปโชว์ที่จอ touch screen ด้านหน้าด้วยเลยครับ แล้วก็ตัวฝาท้ายจะมีโลโก้ XLT เป็นตัวอะคริลิกด้านบนนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเหมือนตาปั๊มมาจากโรงงานนะฮะสามารถติดตั้งตัวหนังสืออะคริลิกเพิ่มเติมได้ครับ ตัวกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำสลับสีเดียวกับตัวรถนะครับ กันชนจะพอดีกับตัว มิติด้านท้ายเลยนะฮะ เป็นยังไงครับ โดยรอบคันแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับเจ้าตัว XLT คันนี้ เดี๋ยวเรามาดูต่อเลยว่าด้านในจะเป็นอย่างไรครับ แต่ก่อนที่เราจะไปชมด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นมิติกระบะ liner ครับ ตัวนี้เป็นของเดิมที่ผมติดตั้งเปลี่ยนให้ลูกค้าก็คืนกลับชิ้นเดิมกับลูกค้าได้เลยครับโลโก้ liner จะเป็นการตีตา Ford ด้วยเลยครับ เป็นโลโก้เป็น liner แท้จากโรงงาน Ford นะครับ ติดตั้งที่ศูนย์พระประแดงเราเลยครับ มาพร้อมห่วงอเนกประสงค์ด้วยเลยครับ ส่วนกระบะ liner ของเจ้าตัว XLT นะครับ มันจะทำมาเพื่อติดตั้งชุดแต่งได้ด้วยครับ ก็ตัวนี้จะเป็นช่องใส่สกรูนะฮะ สามารถจะแงะออกแล้วก็ติดตั้งตัว roll bar เพิ่มเติมได้เลยครับ ก็มิติกระบะท้ายก็ประมาณนี้เลยนะครับ ใช้งานอเนกประสงค์ได้ดีมากๆครับสำหรับเจ้าตัว XLT คันนี้ครับ ตัวฝาท้ายเองก็จะมีที่วางแก้วให้ 2 จุดด้วยเลยนะฮะ สายปิกนิกห้ามพลาดเลยครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูภายในเลยครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับภายในเจ้าคันนี้นะครับผมขออนุญาตเริ่มต้นจากฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ ฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นการหุ้มหนังกาบข้าง อันนี้หุ้มมาจากโรงงานเลยนะครับ พร้อมเดินด้ายตะเข็บคู่ หล่อๆให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟเบอร์สีดำด้านเล่นลายแบบนี้นะครับ แล้วก็มือจับจะเป็นการบีบเข้าหาตัวแล้วนะครับ กระจกจะเป็น central lock แล้วก็กระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับกระจกข้างครับ ปรับพับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นระบบ central lock ประตูครับ ปลดฝาถังน้ำมันก็ปลดล็อกที่ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยครับ ก็ด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ของอเนกประสงค์ได้เลยนะครับ ตัวมือจับจะเป็นเล่นลายโครเมียมอย่างนี้ด้วยครับ หล่อมากๆเลยครับ ส่วนตัวชุดคอนโซลหน้าครับ ขออนุญาตกด Push Start ครับ ตัวนี้เป็นปุ่ม Engine Start ด้วยครับ ไม่ใช่กุญแจแล้วนะฮะ ก็กุญแจอยู่ในตัวรถ Start ได้เลยครับ ทีนี้ผมขออนุญาตเปิดจอให้ดูก่อนนะครับ จอดิจิตอลโชว์ระบบการใช้งานนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวจอทัชสกรีน 10 นิ้วครับ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยครับ แล้วก็ลิงก์ตัว Google Map มาโชว์ที่จอตัวนี้ได้ด้วยนะฮะ อัจฉริยะเป็นอย่างมากเลยครับตัวนี้ แล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยตัวคอนโซลหน้ามันก็จะเดินหล่อๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวแอร์ก็จะมีความพรีเมียมระดับหนึ่งเลยครับพวงมาลัยเนี่ยเป็น e-pass ไฟฟ้าพร้อม multifunction ครับ สามารถจะปรับตัวนี้นะครับปรับหน้าจอด้านหน้าเราได้เลยครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน นะครับ เชื่อมต่อตัวบลูทูธได้เลยครับ ก็ตัวนี้จะปรับลดเพลงเพิ่มเพลงได้เลยนะฮะ แล้วก็นอกเหนือจากนี้จะมีตัว Cruise Control ให้ด้วยครับ ก็ท่านใดที่ใช้ทางไกลๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะสาธิตตอนรีวิวนอกสถานที่ให้ดูนะฮะ Cruise Control ก็ safe ทำให้เราขับสะดวกสบายยิ่งขึ้นเลยนะครับ ส่วนตัวเกียร์จะเป็นตัวเกียร์ 6 speed ครับ เข้างานได้ง่ายมากๆ เหมือนที่ผมเคยสาธิตไปให้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวใบรับประกันฟิล์มครับ แล้วก็ในรุ่น XLT เนี่ยมีตัว Wireless Charge ด้วยพร้อมตัวที่เสียบ USB แล้วก็ Type C นะฮะ ส่วนตัวนี้จะมีตัวเพิ่มเติมจะเป็นโหมดขับขี่ครับ จะเป็นโหมด normal โหมด Eco ครับ โหมดลากจูงนะฮะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นโหมดถนนลื่น ตัวนี้จะมีให้ทั้งหมด 4 โหมดเลยครับสำหรับเจ้าตัว XLT ครับ ส่วนตัวกุญแจครับก็จะเป็นรีโมทแบบนี้เลยนะฮะ Immobilizer ด้วยเลยครับ กุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้เลยฮะ ระวังอย่าให้แตกอย่าให้หายราคาค่อนข้างสูงครับกุญแจตัวนี้ฮะ ส่วนตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าครับ ตัวนี้เป็นช่องใส่เหรียญช่องใส่แก้วอเนกประสงค์ครับ แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมได้ครับคอนโซลตรง ด้านหน้าก็มีความกว้างระดับหนึ่งเลยนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ ใส่ของอเนกประสงค์ได้เลยครับ ก็ท่านใดไม่ชอบเบาะผ้าเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ ยินดีจัดให้เลยครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงครับ ด้านหลังตัวกาบประตูด้านข้างก็จะเหมือนด้านหน้าเลยนะฮะ ก็ผมแถมเพิ่มเป็นตัวผ้ายางกระดุมรอบคันเลยครับ แล้วก็ในตัว XLT จะมีแอร์หลังให้กับลูกค้าด้วยเลยครับมิติของตัวเบาะท้ายก็จะนั่งสบายระดับหนึ่งเลยนะฮะ ตัวนี้ผู้ใหญ่นั่งได้สบายๆได้เลยครับในระยะทางไกลนะฮะ แล้วก็ตัวนี้จะมีหมอนรองให้ 3 จุดด้วยเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยนะครับเจ้าตัว XLT คันนี้ครับ อย่าลืมนะครับ เหลือ 3 คันสุดท้ายแล้วครับ ลูกค้าท่านใดยังไม่ตัดสินใจรีบตัดสินใจด่วนเลยนะครับ
ตัวนี้ผมจะมาสาธิตการเข้าเกียร์กับทางลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ การเข้าเกียร์ของเจ้าคันนี้เนี่ยมันเข้าเกียร์ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมแค่เหยียบคลัตช์ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถจะเข้าเกียร์1นะฮะเนี่ยใช้แรงนิดเดียวเองนะครับ เกียร์2นะครับได้ทั้งหมด 6 เกียร์เลยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังก็สามารถจะยกแหวนนะครับ ยกแหวนขึ้นมาเข้าเหมือนเกียร์1ระบบก็จะตัดไปที่ตัวกล้องมองหลังนะฮะจะมาโชว์ที่จอ
สกรีนด้านหน้าเราเลยครับ สามารถจะ ถอยได้ถึงจุดสีแดงจุดนี้เลยนะฮะ ทีนี้กรณีที่เราหมุนพวงมาลัยนะครับ มันก็จะมีกราฟิก ตามด้วยเลยครับว่ารถเราจะไปเจอกับ สิ่งกีดขวางอย่างไรนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้คุ้มมากๆเลยฮะใช้งานได้ง่าย ลูกค้าท่านผู้หญิงก็สามารถจะถอยจอดสบายๆได้เลยครับสำหรับตัว Ranger ตัวนี้นะฮะ พอเรากลับมาไม่ต้องยกแหวนแล้วนะครับ แค่เหยียบคลัตช์ปุ๊บก็เข้ามาได้เลยครับ ส่วนตัวพวงมาลัย e-pass ที่ผมบอกว่ามันจะเบามากๆเลยนะฮะ นี่นะฮะ feeling มัน ใช้แค่นี้เองนะครับ ผมแทบไม่ใช้แรงเลยนะฮะกรณีที่เราขับความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสาธิตตอนรีวิวนอกสถานที่กับทางลูกค้าดูนะครับตัวนี้ก็ feeling ประมาณนี้เลยนะครับ หน้าจอก็เดี๋ยวจะปรับโหมดต่างๆกับลูกค้าดูด้วยเลยนะฮะจะโชว์พวกรอบเครื่องโชว์พวกเปอร์เซ็นต์น้ำมันเครื่องนะฮะตัวนี้ก็สุดยอดครับลูกค้าครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว 4 ประตู XLT เกียร์แมนนวลด้านหลังของผมตัวนี้นะครับท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็อย่าลืมนะครับผมจัดเต็มให้เลยเป็นโปรโมชั่นส่วนลด 90,000 บาทนะครับพร้อมชุดแต่งจัดเต็มหล่อๆแบบด้านหลังให้เลยนะครับตัวนี้ก็ราคาเพียง 904,000 บาทเท่านั้นเองครับท่านใดสนใจโปรโมชั่นก็สามารถจะโทรหาผมตามเบอร์โทรด้านบนได้เลยนะครับหรือจะมาหาผมที่ฟอร์ดพระประแดงยินดีบริการลูกค้าทุกท่านเลยครับหรือท่านใดต้องการสอบถามโปรโมชั่นก็ add ไลน์คุยรายละเอียดกันก่อนได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยต้องรีบตัดสินใจนิดนึงนะครับเหลือ 3 คันสุดท้ายเท่านั้นเองครับก็ท่านใดที่เล็งรถราคาประมาณนี้ไว้รุ่นนี้ไม่ผิดหวังจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันมากๆเลยครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ